คุณผู้ชมคะเกิดเหตุระทึกค่ะวินรถจักรยานยนต์นะคะต้องบอกว่าซิ่งรถพุ่งเข้าไปในร้านซ่อมรถทำให้ช่างภายในร้านตกอกตกใจเป็นอย่างมากนึกว่าลูกค้าที่แท้วินรายนี้หนีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาสุดท้ายไปไม่รอดนะคะพอตรวจค้นภายในร่างกายพบยาไอซ์นะคะ1 กรัมด้วยกันค่ะ เนี่ยแหละค่ะเป็นเหตุการณ์ระทึกนะคะจากกรณีในโซเชียลมีเดียมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเขาเผยแพร่คลิปเป็นชายสวมเสื้อวินรถจักรยานยนต์ทีนี้ก็ขับขี่รถจักรยานยนต์พุ่งเข้ามาในร้านซ่อมรถจักรยานยนต์โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจไล่ติดตามแล้วก็จับกุมตัวได้ภายในร้านซ่อมรถเนี่ยแหละค่ะโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในซอยสาธุประดิษฐ์ 58 แยก 15 แขวงบางพงพางเขตยานนาวากรุงเทพมหานครหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะคะผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่เดินทางไปสอบถามข้อมูลกับลูกจ้างภายในร้านทราบชื่อคือนายเทพฤทธิ์พิมพ์โคตรอายุ 31 ปีเป็นพนักงานร้านซ่อมรถเขาเล่าว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมาในช่วงเวลาประมาณ 14 นาฬิกานะคะก็คือบ่าย 2นี่แหละตนเองเนี่ยกำลังซ่อมรถจักรยานยนต์อยู่ซึ่งเป็นของลูกค้าอยู่ภายในร้านอยู่ดีๆรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวก็พุ่งเข้ามาภายในร้านตอนแรกคิดว่าเป็นรถจักรยานยนต์ที่จะมาซ่อมเนื่องจากว่าคันเร่งมันค้างหลังจากพุ่งเข้ามาก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจตามมาติดๆโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้ามาล็อกแล้วก็จับกุมตัวชายคนดังกล่าวและตรวจค้นภายในตัวก็ไปพบยาเสพติดชนิดยาไอซ์จำนวน 1 กรัมค่ะ โดยในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะตนเองก็ตกใจเป็นอย่างมากนึกว่าเป็นการแกล้งกันโดยในเหตุการณ์ก็มีน้องอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นช่างซ่อมรถเนี่ยได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยเนื่องจากว่ารถจักรยานยนต์คันที่ก่อเหตุได้ล้มลงมาทับโดยส่วนตัวตนเองแล้วยังไม่เคยเห็นคนก่อเหตุมาก่อนค่ะเท่าที่สอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็เลยทราบว่าชายดังกล่าวได้ข้ามเข้าไปในพื้นที่สำโรงใต้ขณะที่กำลังนะคะขับรถกลับมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสำโรงใต้ก็ทำการขอเรียกตรวจค้นแต่ว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยรีบขับรถจักรยานยนต์หลบหนีจนเจ้าหน้าที่ตำรวจสำโรงใต้ได้ติดตามนะคะจนมาจับได้ที่ร้านของตนเองแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวไปดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ตำรวจก็ปฏิบัติการอย่างรวดเร็วนะครับ หลังจากที่นี่นะฮะวินมอเตอร์ไซค์ขับรถพุ่งเข้ามาตำรวจก็ตามขับมาติดๆเลยทีเดียวเนี่ยฮะแล้วก็จอดรถนะฮะคนที่ขับรถซึ่งเป็นตำรวจเนี่ยก็รีบจอดแล้วก็ลงมาช่วยเพื่อนตำรวจด้วยกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกมุมนึงเนี่ยเราจะเห็นว่าคนที่นั่งอยู่ในร้านซ่อมรถเนี่ยนะคนที่นั่งเนี่ยดูเหมือนแบบนิ่งมากๆเนี่ยฮะคนที่นั่งนะ
อา
นิ่งมากๆแล้วก็สติดีเนี่ยฮะพยายามในการดึงแล้วก็พยุงรถขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ยืนขึ้นมาดูเหตุการณ์
อืม
นะแต่ดูเหมือนไม่ตกใจอะไรมากสักเท่าไหร่นะคุณรัน
ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็โอ้โหชุลมุนกันวุ่นวายทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็วินมอเตอร์ไซค์ที่ขับหนีมาแล้วก็มีน้องหมาตัวเล็กๆด้วยเหมือนกำลังเห่าอยู่เหมือนกันนั่นเองครับ
อ๋อ
เมื่อวานนะครับ เมื่อวานประมาณบ่าย 2 โมงครับ
อืมเหตุการณ์เป็นยังไงเล่า
ก็คือนั่งซ่อมรถอยู่ดีๆครับก็มีรถพุ่งขึ้นมาครับมันเหมือนแล้วเขา เหมือนเขาเร่งค้างครับเราก็นึกว่ารถมันเสียแล้วเขาพุ่งเข้ามาแต่เอาไปเอามามีตำรวจตามเข้ามาติดๆรถเขาล้มลงมาแล้วก็พุ่งเข้าไปในร้าน
เออ เออ
ตอนนี้เห็นตำรวจมาเขาก็ล็อกใหญ่เลยแล้วก็มีเจอยาไออยู่ตรงเนี้ยตำรวจเขาค้นตัวแล้วไม่เจอมาค้นตรงที่ร้านนะก็เจอยาไอประมาณจีหนึ่งครับ
ทีหนึ่งเขาใส่ถุงอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ตรงซิปอะ
อ๋อ ตอนนั้นเราตกใจไหม
ก็ตกใจอยู่ครับตอนแรกก็นึกว่ามันแกล้งกันนะครับเขาเล่นค้างแล้วแกล้งกันอย่างเงี้ย
เออ
แต่เอาไปเอามาพอมีตำรวจแล้วมันก็ตกใจครับเพราะว่าน้องมันโดนรถทับด้วยครับตอนรถที่ซ่อมอยู่ตรงนี้มันจะมีรถอีกคันหนึ่งน้องกำลังนั่งทำอยู่
เออ
แล้วรถมันไปทับน้อง
เออเราเคยเห็นคนก่อเหตุไหม
ไม่เคยเห็นครับไม่เคยเห็นแต่รู้ว่าเขาขับวินอยู่ตรงนี้ว่ามันเสื้อวินเขาอยู่คลองแฝดนะครับ แล้วไอ้เพื่อนที่แบบเขามาซ่อมรถด้วยกันเขาก็รู้ว่าทำงานอยู่ตรงนี้ ขับวินอยู่ตรงนี้
อืม ขับวินอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่คลองแฝดซอย57นะครับ
เหรอแต่ทำไมใส่เสื้ออะไรที่เราบอกนะ
ไอ้ตำรวจอ่ะไอ้ที่ตำรวจที่จับอยู่ไอ้สาทรใต้ครับ
ตำรวจที่จับอะ สาทรใต้หรือสำโรงใต้
สำโรงใต้
สำโรงใต้
สำโรงใต้ใช่ครับ
รู้ว่ามาจับร่างกายทั้งสมุทรปราการ
ใช่ครับใช่ครับ
ตำรวจเขาบอกไหมเขาไล่มาจากไหน
ก็ไล่มาจากนู่นเลยครับสำโรงใต้เลยครับ
เหรอ
ครับ
ตำรวจเขาบอกไหมเขารู้ได้ไงว่าอะไรยังไง
เขาไอ้เรียกครับ เขาเห็นเสื้อวินมันแปลกครับมันคนละเขตนะครับเขาก็เรียกแต่ไอ้คนขับวินเขาไม่จอดครับ เขาก็เลยรู้ว่าผิดสังเกตแล้วก็ขี่รถตามเลย
อ๋อ
เขาก็พยายามขี่หนีครับจนมาถึงตรงนี้ที่ก่อเหตุ
เป็นตำรวจอะไรที่มาจับอะสายตรวจหรือยังไง
น่าจะสายตรวจครับ
เหรอ อืมหลังจากเกิดเหตุแล้วก็ตำรวจก็ถามอะไรเรามั่งไหม
ก็ถามครับว่ามีใครเป็นไรไหมแบบมีรถเสียหายไหมเขาก็ถามอยู่ครับ
เออแล้วเราว่ายังไงมั่งอะ
เขาก็เช็คดูถามน้องมันก็ไม่เจ็บไม่อะไรน้องก็ไม่เจ็บ รถก็ไม่เสียหายรถตัวเจ้าของรถที่เอามาซ่อมเขาก็ไม่เอาเรื่องอะไรครับ
อ๋อ อืมอยากบอกอะไรกับตำรวจไหมเวลาจับคุณอย่างเงี้ย
<laughs> มันพูดถึงเขาก็ดีใจที่เขาจับได้แต่พูดถึงมันน่าตกใจครับ
อืมอยากให้มีอะไรไหมอยากให้แบบให้จับแบบ ไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนไหม
มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับบางทีมันก็เข้าใจเขาครับเขาทำหน้าที่เขาก็เข้าใจเขามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ
อ๋อ